ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาเดินชมตลาดยามเย็นยามแลงณตลาดต้องชมนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นลูกอะไรอ่ะไม่เคยกินฮะ
สับปะรดครับ
อ๋อ
สับปะรดบ้านเราเรียกลกลก เปรี้ยวหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
ไม่เคยกินคลิปนี้บ่าวสมบัติจะไม่บรรยายมากๆนะครับเพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศแบบยาวๆดูคนแบบยาวๆครับท่านผู้ชมครับ คนก็เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมคนเยอะอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนแต่ชาวจังหวัดบึงกาฬเราก็ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับโรคร้ายนะครับพี่น้องครับ ยามเย็นก็มาเจอเดินก็เหมือนปกติทุกวันทุกเวลาที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ วันนี้ตลาดคนก็ เยอะพอสมควรครับท่านผู้ชมบ่าวสมบัติดูแล้วคนก็ เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง
ถ้าเป็นนุ้งนิ้งเนี่ยมันจะเยือนหนูเข้าร้านนี้
ให้ท่านผู้ชมชมแบบยาวๆครับบ่าวสมบัติก็จะไม่บรรยายนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศ ประชาชนพี่น้อง ชาวจังหวัดบึงกาฬออกมาเดินมาซื้อมาจับจ่ายซื้อของกันครับพี่น้องครับ ตลาดต้องชมอำเภอเมืองยามแลงนะครับตลาดต้องชม ยามแลงอำเภอเมืองบึงกาฬครับ พี่น้องครับ คนเยอะนะครับวันนี้เย็นนี้คนเยอะ มาจับจ่ายซื้อของกัน บ่าวสมบัติก็เลยเอาภาพสวยๆงามๆนี้มาฝากท่านผู้ชม กันนะครับพี่น้องครับ เสื้อผ้าก็สวยๆทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมเสื้อผ้าอาภรณ์ ของอยู่ของกินนะครับที่พ่อค้าแม่ขายนำมาจำหน่ายนะครับพี่น้อง เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ก็คงขายได้นะครับถ้าขายไม่ได้เขาก็คงไม่มานะครับ ขายได้แต่อาจจะขายได้น้อยได้มากก็ก็แล้วแต่สินค้าของใครของมันนะครับพี่น้องครับ สินค้าที่ยอดนิยมก็คงจะเป็นของกินนะครับ ท่านผู้ชม ของกินนี่ใครๆก็ต้องกินเห็นแล้วก็อยากกินก็ซื้อกินนะครับยังไงก็ต้องกินนะเพราะว่าคนเราเกิดมากินอย่างเดียวนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยเด็กนักเรียนก็เลิกแต่เช้าหน่อยเห็นบอกว่าเปิด สอบ สอบแล้วก็พากันสอบกันแล้วนะครับพี่น้อง เด็กนักเรียนมัธยมก็ เห็นบอกว่าสอบกันแล้วก็เลย วันนี้เห็นเด็กนักเรียนมัธยมมาเดินแต่แต่เช้าเลยนะครับถามว่า สอบกันแล้วนะครับ สอบอะไรอ่ะสอบ midterm หรือสอบ final นะนะครับ เห็นบอกเพิ่งเปิดประชุม นักเรียนนะ ก็ลืมถามว่าสอบอะไรเห็นบอกว่าสอบก็สอบ นักเรียนเราปีนี้เปิดเทอมช้าก็คงจะปิดช้า หรือเปล่าก็คอยดูกันครับท่านผู้ชม คนเยอะครับตลาดต้องชมนะครับพี่น้อง คนเยอะเย็นนี้วันศุกร์ที่ ห้า คนเยอะคนเยอะ แม่ค้าก็เยอะลูกค้าก็เยอะครับท่านผู้ชม
คนเยอะ มากเลยวันนี้
ส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่หน้ากากกัน อันนี้จะเป็นอะไรเป็นผ้าห่มนะครับผ้าห่ม ก็คงจะสิ้นหน้าหนาวแล้วครับพี่น้องครับ หน้าหนาวกำลังจะไปแล้วดู บรรยาก พยากรณ์อากาศก็ไม่มีหนาวอีกแล้วล่ะ ไปจนถึงโน่นกลางเดือนถ้ากลางเดือนก็กลางเดือนกุมภาพันธ์เมื่อไหร่ก็ ประกาศ สิ้นสุดฤดูหนาวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลย นะครับหน้าหนาวปีนี้ก็หนาว ยาวมาตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะครับ มาจนถึงปัจจุบันก็สามสี่เดือนห้าเดือนเข้าไปยาวพอสมควรนะหน้าหนาว วันนี้ตลาดยาวเลยตลาดคนมาขายเสื้อผ้าเยอะแยะครับพี่น้อง ยาวเลยตั้งแต่ต้นจนจบนี่ เป็นกิโลตลาดยามแลงหรือตลาดต้องชม อำเภอเมืองบึงกาฬ เอาภาพบรรยากาศแบบสบายๆยามเย็นๆนะครับยามแลงนี่แหละนะครับมาฝาก พี่น้อง ได้ชมกันนะครับได้ชมกันเล่นๆนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ มาเที่ยวแล้วแต่บางคนอยู่บ้านก็เปิดคลิปเปิดอะไรดูนะครับว่า เหตุการณ์บ้านเมืองนะครับตลาดเป็นยังไงเวลานี้ เวลานี้ ก็บ้านเมืองเราในเขต จังหวัดบึงกาฬตลาดค้าขายก็เป็นไป ปกติครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตลาดเช้าก็คนเยอะตลาดเย็นก็คนเยอะนะครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ
ก็ย้ายไปหมดมันตัวได้นี่ ได้มุมโน้นไง